ป๊าด ผ่อรถบิ๊กไบด์ปู้นลอ งูสไลด์แฝมาเข้ามาในหมู่บ้านน่ะ มากิ๋นกาแฟกั๋นนะปู้น ไปไหนบ่ฮู้กั๋นนี่ ไปกั๋นเป๋นขบวนเลยเนาะ โอ้ แต่ละคันน่ะ สุดยอด สุดยอดเจ้า ปะเถอะเถอะ ใหญ่ใบใหญ่เงา นะ แต่ละคัน ผ่อเหีย โอ้ ผ่อนี่เหรอ ผ่อคันนี่เหรอ โอ้ย ใหญ่ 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 รถมาแล้วยังเนี่ย จะไปซาวน่านะคะ วันนี้จะไปซาวน่านะคะ รอรถบัสเลย ไปซื้อกับข้าวด้วยนี่ มาต้าวะเดียววะ ว้าว ใหญ่ ดู ดูความใหญ่ของรถแต่ละคัน โอ้ย เปิ้นขับกั๋นได้จาใดนี่